สวัสดีครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งกับคำสำคัญเพื่อเข้าใจประเทศจีนคราวที่แล้วเราได้พูดถึงว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางซึ่งก็คือแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมหรือเส้นทางสายไหมทางบกกับเส้นทางสายไหมทางทะเลในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ครับวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมทางบกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องของเส้นทางสายไหมได้เกิดขึ้นมามากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ปีครับตั้งแต่ก่อนคริสตศักราช หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีนั้นได้มีทูตจากราชวงศ์ฮั่นเดินทางไปทางตะวันตกถึงสองครั้งได้เข้าไป สร้างความร่วมมือความเข้าใจและได้เขียนหนังสือที่เราเป็นบทความแห่งสันติภาพไว้จำนวนมาก ท่านเข้าไปในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นการเชื่อมโยงระหว่างเอเชียตะวันออก และในพื้นที่ที่ไปถึงยูเรเชียเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้รื้อฟื้นให้ทุกคนได้เห็นว่า ความสำคัญของเส้นทางนี้ เป็นเรื่องของความร่วมมือที่จะก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น Silk Road Economic Belt หรือพูดง่ายๆว่าแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมนั่นเอง ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปพูดเมื่อปี สองพัน สิบสาม นะครับที่คาซัคสถาน สิ่งที่ท่านประกาศในตอนนั้นก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าจำเป็นจะต้องมีความร่วมมือจากเล็กไปหาใหญ่ ความร่วมมือที่สำคัญมากก็คือการสร้าง นวัตกรรม คำว่านวัตกรรมนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรวบรวมเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่ตั้งแต่ในอดีตมาปรับปรุงหรือเรียกว่ามาออกแบบใหม่ ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ของโลกใหม่ ของแต่ละประเทศด้วยเช่นกัน ท่านจึงได้นำเสนอสิ่งที่เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจหรือระเบียงเศรษฐกิจขนาดใหญ่ยาวที่สุดและมีศักยภาพในการพัฒนามากที่สุดของโลกในขณะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยผมอาจจะต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมสักเล็กน้อยว่าการที่จะ ทำให้เศรษฐกิจ หรือระเบียงเศรษฐกิจขนาดใหญ่ยาวที่สุดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรท่านผู้ชมครับ การลงทุนเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษต่างๆในแต่ละประเทศนั้นจำเป็นที่จะต้องเชื่อมโยงและถ้าหากสามารถที่จะเชื่อมโยงไปบนเส้นทางที่ บี อาร์ ไอ นี่เป็นชื่อย่อ Belt and Road Initiative ไปด้วยแล้ว ก็จะเกิดโครงการระเบียง อย่างมหาศาลหรือเรียงระเบียงเศรษฐกิจโลกนั้นนะมีหกโครงการใหญ่ๆครับ ถ้าหากท่านได้พิจารณาบนแผนที่ซึ่งจะได้ ให้ท่านได้เห็นว่า แถบที่หนึ่งก็คือจากจีน ไปมาสู่อินโดจีนหรือลงมาทางด้านใต้ โครงการหรือแถบที่สองหรือแนวที่สองนี่ก็จะคือจากจีน ไปสู่บังคลาเทศไปสู่เมียนมาและเข้าไปสู่อินเดีย โครงการที่สามหรือแถบที่สามก็คือ จาก จีนเข้าไปสู่ปากีสถานก็จะเริ่มเห็นว่าไปทางตะวันตกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ โครงการที่สี่หรือแถบที่สี่ก็คือจากจีนไปสู่เอเชียกลาง เลยไปสู่เอเชียตะวันตก เส้นทางที่ห้า เขาเรียกว่า ไปยูเรเชีย คำว่ายูเรเชียนั้นเป็นเขตที่ติดต่อระหว่างยุโรปกับเอเชียถ้าผมจะ ให้ท่านได้นึกถึงง่ายๆก็คือไปออกจากประเทศจีนนะครับไปสู่แถบ ตุรกีประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายก็คือเส้นทางที่เรียกว่า จากจีน ไปสู่มองโกลและไปสู่รัสเซีย เพราะนั้นทั้งหกโครงการ หรือว่าหกแนวนี้ จะเป็นการลงทุนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจบนเส้นทาง บี อาร์ ไอ นั่นจึงจะครบถ้วนนะครับในสิ่งที่เรียกว่าแถบ เศรษฐกิจเส้นทางสายไหมหรือเส้นทางสายไหมทางบก สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้จะมีการลงทุนอย่าง มหาศาลมากมีตัวเลขบางตัวเลขที่ เราสามารถที่จะสืบหาได้ว่าในเพียงช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันเก้า มาถึง สองพันสิบสาม นั้นและมาสู่การพัฒนาหลังประกาศเขตเศรษฐกิจเหล่านี้แล้วเนี่ยคือมาถึง สองพันสิบแปด เนี่ย มีมูลค่าที่มากขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายว่า ห้าถึงสิบ ปีเท่านั้นเองการขยาย ภาวะเศรษฐกิจการค้า มีจำนวนมากขึ้นกว่าเท่าตัว เพราะฉะนั้นการพัฒนาเศรษฐกิจใหญ่ๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในระดับโครงการเป็นล้านๆนะจึงเกิดขึ้นเป็นอย่างมากโครงการที่ผมจะได้พูดต่อไปในรายละเอียดที่จะให้ท่านได้เห็นได้ชัดมากก็คือโครงการที่เกิดขึ้นตั้งแต่ มีเส้นทางการเดินทางทางรถไฟนะครับตั้งแต่เมืองอีหยู ไปสู่ ประเทศอังกฤษไปถึงลอนดอนโดยใช้เวลาทั้งหมดสิบแปดวันนี่แหละครับคือเป็นเส้นทางที่โครงการขนาดใหญ่อันหนึ่งโครงการส่วนที่สองก็คือ สิ่งที่เรียกว่า China Pakistan Economic Corridor นี่ก็เป็นเส้นทางที่ มหัศจรรย์ของโลกอีกเส้นหนึ่งนะครับเพราะมีความยุ่งยากในการก่อสร้าง และสุดท้ายก็คือเส้นทางที่ ใช้คำว่าฮ่านป้านโกตาพอร์ตหรือสิ่งที่ว่าเป็นเป็น ท่าเรือใน ศรีลังกา ผมยกท่าเรือศรีลังกาเพื่อที่จะได้พูดต่อไปในอนาคตว่าแล้วมันจะเกิดการเชื่อมโยงกับเส้นทางสายไหมทางทะเลแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างไรสำหรับแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหม หรือเส้นทางสายไหมทางบกนั้น พาดผ่านมาประเทศไทย ส่วนหนึ่ง แต่หลายคนก็มีความสงสัยว่า ประเทศไทยจะเป็นเพียงแค่ทางผ่านใช่ไหมและประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรท่านมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ ครับขอให้ท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อ ให้เราได้มีกำลังใจในการที่จะผลิตคลิปดีๆให้ท่านได้ชมต่อไปครับขอบคุณครับ